มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กกร.เชียร์แจก หนึ่งหมื่น ผ่านแอปเป๋าตัง นายสนั่นอังอุบลกุลประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ในฐานะทำหน้าที่ประธานที่ประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบันกกร.เปิดเผยว่ากกร.ได้พิจารณาทิศทางเศรษฐกิจไทยปีนี้ และมีมติให้คงกรอบประมาณการการเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ จี ดี พี เติบโตระดับเท่าเดิม สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมีแนวโน้มอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ล้านคน น้อยกว่าประมาณเดิมที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ล้านคน จี พี ดี ที่กกร.มั่นใจว่าเติบโตได้เท่าเดิมจากที่ประเมินไว้ก่อนหน้านี้ เพราะคาดว่ามาตรการยกเว้นการขอวีซ่านักท่องเที่ยวเพิ่มเติมให้กับอินเดียและไต้หวันในช่วงไฮซีซั่น รวมทั้งแรงหนุนจากมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนของรัฐบาล ที่ช่วยประคับประคองสภาพเศรษฐกิจในช่วงที่ช่วยเหลือของปีนี้ แต่การส่งออกยังคงต้องติดตามสงครามอิสราเอลฮามาส ที่อาจกระทบต่อสินค้าการส่งออกหลักของประเทศไทยคือ การเกษตรและยานยนต์ ซึ่งมีแนวโน้มขยายตัวในเดือนที่เหลือของปี กกร.จึงปรับส่งให้เติบโต หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ทางด้านนายเกรียงไกร เทียนนุกุล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือว่าสอท.กล่าวว่ากกร.สนับสนุนเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ว่ารายละเอียดโดยเฉพาะวงเงินที่ได้มา รัฐบาลจะต้องทำความเข้าใจกับประชาชน โดยเห็นด้วยที่จะเร่งออกมาในช่วงต้นปีหน้าและเริ่มใช้ในเดือนเมษายน ส่วนแนวทางอยากให้ใช้แอปเป๋าตังเพื่อต่อยอดการพัฒนาที่ออกนอกจากลดต้นทุนแล้วยังสามารถทำให้รวดเร็ว เพราะว่ามีระบบเดิมรองรับอยู่แล้วกกร.เชียร์แจก หนึ่งหมื่น ผ่านแอปเป๋าตัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ